อย่างล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับวันนี้ เอาเขาพระวิหารก่อนไหม
ค่ะ
เขาพระวิหารเนี่ยมันเป็นของเขาตัวปราสาทแต่ที่เรากำลังติดตามทุกวันเลยคือเรื่องการสร้างบังเกอร์เรื่องการสร้างเครนอันนี้คงไม่ต้องเกริ่นแล้วเพราะเราตามกันมาทุกวันจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
มันมีมุมน่าสนใจก็คืออย่างนี้ฮะ ทางผู้สื่อข่าวของเราเองเนี่ยคุณผู้ชมครับได้รับภาพตัวใหม่มาตรงจุดตัวใหม่เนี่ยคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าภาพนี้จะเป็นภาพนิ่งใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
เป็นภาพอะไรเอ่ย
เป็นภาพนิ่งที่เห็นความเคลื่อนไหวฐานทหารแล้วก็บ้านของฐานทหารกัมพูชาที่อยู่รอบปราสาทพระวิหารนะคะซึ่งน้องณัฐนัยนราชน้องนัตตี้ค่ะได้ส่งเข้ามาล่าสุดวันนี้นะคะได้ภาพนิ่งจับภาพเนี่ยค่ะความเคลื่อนไหวของบ้านทหารกัมพูชา
อ้าวบนเขาเลยนี่เมย์
ซึ่งเป็น ใช่ค่ะเป็นบ้านสองชั้นแล้วก็เป็นฐานทหารที่หลบซ่อนอยู่ในป่าเนี่ยนะคะก็จะมีอีกสามภาพเดี๋ยวลองเปิดไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ
นี่ นี่ฮะ
อ่านี่นี่ก็จะเห็น
อ๋อมันซุกเหมือนเอ๊ะนี่หลังคาหรือมันเป็นกันอะไรนะไอ้ที่บังป่ะ
แลนบัง
สแลนบัง
บัง
และถ้าจำกันได้คือก่อนหน้านี้
ค่ะ
มันมีเรื่องของการซุกรถถังด้วยใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
ถ้าจำกันได้เดี๋ยวถ้าเป็นไม่ได้ทีมงานลองเอาภาพรถถังขึ้นมาประกอบหน่อยก็ได้นะครับและย้ำนี่คือภาพใหม่นะฮะเป็นฐานของทหารเขมร
ใช่ค่ะ
สร้างขึ้นรอบพระวิหาร
ใช่ค่ะ
ฐานของเขมรนะฮะฐานทัพเขมรสร้างรอบปราสาทพระวิหาร ก็เข้าใจว่าบางทีท่านนึกถึงภาพฐานทัพท่านอาจจะนึกถึงแบบโอ้เป็นอาคารใหญ่โตแต่อย่าลืมว่าการจรยุทธ์ของเขมรคือเขาจะใช้การแทรกซึมถูกไหมครับเมย์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นเพิงแต่ข้างในเนี่ยมันจะมีการวางกองกำลังอยู่
ค่ะ ค่ะ
หลักฐานดังกล่าวเนี่ยคือกองกองทัพของเรารับทราบมาแล้วว่าพวกคุณเนี่ยกำลังใช้มรดกโลกเป็นที่ซ่องสุมกำลังและนี่คือหลักฐานใหม่เดี๋ยวลองประมวลสามภาพเลยก็ได้ฮะ แล้วถ้าเป็นไปได้ลองเอาภาพรถถังที่เคยเจอที่พระวิหารใช่ไหมลองเอาขึ้นมาประกอบสักนิดหนึ่งเพราะกำลังจะบอกว่าวันนี้อยากจะประมวลให้ดูเขาพระวิหารเนี่ยถ้ามองไปก็จะเห็นผาหมออีแดงบ้านของเราคือศรีสะเกษถูกไหมครับนี่
ค่ะใช่
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคือตอนแรกเนี่ยที่ฝ่ายความมั่นคงเขาได้มาคือรถถัง
ค่ะ
เราก็ยังนั่งนึกเอ๊ะแล้วมันมีรถถังไอ้พวกขับเนี่ยมันอยู่ไหนปรากฏว่ารอบๆเขาพระวิหารซึ่งมันเป็นภูเขามันก็จะมีอย่างเงี้ยเหมือนเพิงแบบเนี้ยซึ่งทางฝ่ายความมั่นคงคาดว่าเป็นแหล่งซ่องสุมของกองทัพของเขาน่าสนใจก็คือคุณผู้ชมครับอย่างตัวของปราสาทพระวิหารเนี่ยนี่ก็อีกจุดหนึ่งเดี๋ยวซ้ายมือค้างเอาไว้สักนิดหนึ่งนะครับ และถ้าใครได้ติดตามช่องแปดเนี่ยจะพบว่านอกจากเครนที่มีการปักเอาไว้เม
ค่ะ
มันจะมีตัวใต้โพรง
อืม
ของปราสาทพระวิหารที่ช่องแปดได้เคยนำเสนอไอ้ตรงใต้โพรงต่างๆเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจขวามือที่เราทำให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะครับเป็นจุดมาร์กเอาไว้ว่าโพรงรอบปราสาทพระวิหารที่เขาเรียกกันว่าโคปุระชั้นหนึ่งอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก่อนจะไปถึงตัวปราสาทถูกไหมครับเมย์อย่างเลขสองที่คุณผู้ชมเห็นเดี๋ยวลองขึ้นภาพโคปุระ
ค่ะ
ขึ้นมาประกอบทางซ้ายมือเลยก็ได้นะครับก่อนจะไปถึงตัวปราสาทแล้วมันก็จะมีเครนอะไรต่างๆเนี่ยปรากฏว่าจากการประเมินเนี่ยมีการคาดการณ์ว่า ตรงจุดเหล่านี้น่าจะมีการซ่องสุมกำลังเพราะถ้าเข้าไปได้ตามชั้นต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัดแก้ววัดแก้วเนี่ยเลขหนึ่ง เดี๋ยวรอซ้ายมือเขาลองเนี่ยเห็นไหมฮะแล้วก็จะมีภาพวัดแก้วที่เป็นโพรงด้วยที่เมื่อวันอาทิตย์เราเพิ่งนำเสนอไปอย่างตัวใต้โพรงเนี่ยคาดว่าก็จุคนได้
ค่ะ
แล้วก็สามารถเอาพวกอาวุธปืนเนี่ยลงไปซ่อนอยู่ข้างล่างได้ส่วนตรงวัดแก้วมันจะมีภาพเมื่อวานนะครับวัดแก้วนะฮะที่เป็นตัวโพรงก็พบว่าตรงวัดแก้วสิขะ
ค่ะ
สิริสวระใช่ไหมก็จะมีบังเกอร์อยู่รอบๆวัดแก้วด้วยรวมถึงตรงบริเวณโคปุระชั้นหนึ่งซึ่งก็คาดการณ์ว่าตรงจุดนี้จะจุทหารได้อีกหกสิบนายแล้วก็มีถ้ำอย่างเลขสี่ก็คาดการณ์ว่าจะจุได้อีกสี่สิบนายระเบียงคดเนี่ยคุณผู้ชมฮะเราเองก็จะมีภาพด้วยให้คุณผู้ชมดูนี่เดี๋ยวลองไปเรื่อยๆนะฮะนี่อันนี้คือแถววัดแก้วอุโมงค์
ค่ะ
ส่วนโคปุระเดี๋ยวต้องคู่กับแผนที่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวลองหาภาพสักแป๊บหนึ่งมันจะมีลำดับเลยนี่คือวัดแก้วเม
อันนี้คือวัดแก้วซึ่งอยู่ด้านล่างค่ะตีนเขาทางขึ้นปราสาทพระวิหารเลยค่ะที่ก่อนหน้านี้เขมรไปยึดวัดแก้วเอาไว้แล้วก็มีการสร้างบังเกอร์เอาไว้เพื่อหลบซ่อนทหารในตรงนี้แต่ตอนนี้หลังปะทะกันเนี่ยไทยยึดได้แล้วนะคะ
อ่า นี่
ส่วนโคปุระค่ะ โคปุระนี่ค่ะ
เขาเปิดจาก Google Earth
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
จะเห็นด้านล่างเนี่ยทหารกัมพูชาเนี่ยเข้าไปซ่อนได้ โคปุระคุณผู้ชมดูเลขสองนะฮะโคปุระเนี่ยเห็นบอกว่าจะจุได้ประมาณหกสิบคนถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
นี่อ่ะดูตามเลขเลยอันนี้ต่อมาคุณผู้ชมครับ ระเบียงคดใช่ไหมครับเม
ค่ะ
ระเบียงคดเนี่ยก็คือเลขห้า ตามขวามือเดี๋ยวจะเปิดภาพไล่เรียงให้ดูเนี่ยนะฮะเพราะในแต่ละจุดเนี่ยที่วันนี้เรามาร์คสีแดงเอาไว้เนี่ยคือจุดที่ทางฝ่ายความมั่นคงคาดการว่านี่คือซ่องสุมกำลังและการเอาอาวุธเข้าไปเนี่ยนะฮะนี่ ขณะเดียวกันเนี่ยที่น่าสนใจเลยก็คือว่าวันนี้ในจุดที่ความมั่นคงเรารู้ เรายังรู้ถึงแม้แต่ที่เราเรียกกันว่าเป้ยตาดีเป้ยตาดีเนี่ยคือเลขหกเดี๋ยวคุณผู้ชมลองมองขวามือนะครับเลขหกด้านล่างแล้วเป้ยตาดีเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับจุดซึ่งห่างมาจากพระวิหารทำไมเราถึงเขียนเลขหนึ่งถึงเลขหกให้คุณผู้ชมดูเพราะกำลังจะบอกว่าจนถึงณขณะนี้เนี่ย รอบปราสาทพระวิหารถูกวางไว้ด้วยกำลังทหารของกัมพูชาเอาไว้หมดแล้วถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือภาพก่อนที่จะมีการเอากำลังเข้าไปเป็นภาพช่วงที่มีการท่องเที่ยวถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
นี่อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นจุดที่เขาเรียกว่าใต้หน้าผาของเป้ยตาดีเนี่ยนะฮะ กลับมาตรงนี้ พอวันนี้เราเห็นแล้วว่าจากจุดท่องเที่ยวมรดกโลกกลายเป็นที่ซ่องสุมกำลังชาวบ้านอีกคนหนึ่งก็คือคุณตันใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ
คุณตันบอกกับทางทีมข่าวบอกว่าตัวเองเนี่ย เอาจริงๆคือเคยขึ้นไปพระวิหารตอนปีสี่สองตอนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมครับเขาบอกเขายังไม่เห็นบังเกอร์ แล้วปัจจุบันเนี่ยที่เมื่อวานนี้ช่องแปดนำเสนอเนี่ยคุณผู้ชมฮะบังเกอร์เดี๋ยวลองขึ้นสักนิดหนึ่งนะฮะรอบๆพระวิหารที่มันปรากฏขึ้นมา คือวันนี้ตอนที่เราไปเจอคุณตันเนี่ยเราจะคุยเรื่องเงินเยียวยาไงเมเรื่อง
ค่ะ
ห้าพัน ซึ่งแกก็บอกว่าของแกเนี่ยยังไม่ได้เราก็เลยชวนคุยบอกเอ๊ะเป็นคนพื้นที่เคยเห็นบังเกอร์ที่เขาพระวิหารหรือไม่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันมีบังเกอร์เนี่ยนะฮะอยู่รอบๆเครน เขาว่ายังไงเม
เขาบอกว่าคุณตาตันนะคะบอกว่าขึ้นไปปราสาทพระวิหารเมื่อปี สี่สอง ตอนนั้นยังไม่เห็นบังเกอร์หรือว่าฐานทหารกัมพูชาที่ปราสาทพระวิหารแต่อย่างใดพอมาเห็นในข่าวแล้วเห็นทหารกัมพูชาตั้งฐานสร้างบังเกอร์อันใหม่บนตัวปราสาททำให้รู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะและคิดว่ากัมพูชาเขาทำให้ไม่ถูกต้องที่ทำให้ปราสาทหรือมรดกโลกเป็นบังเกอร์หรือเป็นทหารฐานทหารแบบนี้นะคะซึ่งก็บอกว่าฝ่ายไทยเราอาจจะเสียเปรียบเพราะเราไม่โจมตีไปที่ตัวปราสาทอยู่แล้ว
นี่ไง
คุณตาตันบอกว่ากังวลสถานการณ์ค่ะเพราะว่าคุณตาเพิ่งจะเปิดร้านขายอาหารวันนี้เป็นวันที่สองแล้วก็ยังขายไม่ดีด้วยบางคนเขาก็อพยพไปอยู่ข้างนอกทำให้ตอนนี้ชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านมีจำนวนน้อยลงกว่าเดิมและลูกค้าที่มาซื้อของก็ยังน้อยลงกว่าปกติด้วย
แสดงว่าเขายืนยันปีสี่สองยังไม่มีแต่ไอ้ตัวเคนเนี่ยรู้สึกมันจะมาสามปีก่อนถูกป่ะเมย์มันมาสามปีก่อนซึ่งก็แน่นอนสี่สองมันยังไม่มีแต่น่าสนใจบังเกอร์มันมารอบเลย
ยังไม่มี ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
เห็นใช่ไหมอันนี้คุณผู้ชมคงเห็นนะอันนี้ที่เราเปิดใหม่เมื่อช่วงวันหยุดที่เพิ่งผ่านมาเลยจากช่องแปดมันจะมีอ่ะขอเปิดภาพล่าสุดวันนี้เลยก็ได้ครับที่เมื่อกี้เราเจอเพิงของกองทัพของเขมรเขาที่ไปปักหลักอยู่ตรงเขาอันนั้นก็เป็นหลักฐานใหม่ของวันนี้อีกซึ่งแน่นอนคุณตาเคยไปไม่เคยเจออะไรพวกนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
มันเปลี่ยนไปหมดแล้วตอนนี้เขาพระวิหารกลายเป็นแหล่งที่มีทหารมาปักหลักฟังเสียงคุณตาเนี่ยฮะ
ค่ะ
แต่บางคนเขาบอกได้แต่ผมยัง
ส่วน อ๋ออันนี้คาดว่าจะได้วันไหนพรุ่งนี้เหรอหรือว่ายังไงครับ
น่าจะพรุ่งนี้เพราะเพราะว่า
ครับถ้าเราได้เงินเราเราจะเอาไปใช้จ่ายในส่วนไหนบ้างครับพ่อ
ก็ใช้จ่ายในครัวเรือนเรานี่แหละเพราะว่า เราต้องเตรียมค่าน้ำมันรถเตรียมอะไรไว้เผื่อได้อพยพอีกรอบเราก็จะได้พร้อม
สถานการณ์ตอนนี้เราไว้ใจไหมหรือว่ายังไงไหม
ไม่เคยไว้ใจเลยนะ
อืมเพราะอะไรพ่อ
เพราะว่าอย่างกัมพูชาเนี่ย คือไว้ใจเขาไม่ได้อะ
อืม
เพราะว่า วันดีคืนดีเขาก็อย่างนั้นอย่างนี้
อืม
ก็เลยไม่ค่อยไว้ใจ
อย่างเรื่องของปราสาทพระวิหารนะพ่อตอนนี้เป็นยังไงบ้างคือเรายังกังวลในเรื่องของที่เขามีอ่าบังเกอร์หรืออาจจะมีอาวุธอยู่ข้างบนไหมครับ
กลัวตรงนั้น
อ่ากลัวยังไงบ้างอธิบาย
กลัวที่เขามีคือจริงๆแล้วน่ะเขาก็ไม่น่าตั้งหรอกเพราะว่าเขาเป็นมรดกโลกใช่ไหม
อืม
เราจะไปตั้งเป็นฐานทหารอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่เหมาะสม
ค่ะ
ครับ
คืออาจจะต้องไปตั้งจุดอื่นอะไรอย่าง
ใช่
อืมแล้วกลับกันคือเราก็ไม่สามารถตอบโต้ไปได้ใช่ไหม
ใช่
อืมยังไง
คือถ้าถ้าเราตอบโต้ไปถ้าเรายิงไปตอบโต้ไปถ้าเกิดเขายิงออกมาจาก ตัวปราสาทใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราตอบโต้ไปเนี่ย มันก็เหมือนไปยิงปราสาท
อืม
มันก็อาจจะ ไม่เหมาะสม
อืมแล้วอย่างตอนนี้มีเสียงปืนเสียงอะไรปืนเล็กไหมพ่อหรือว่ายังไงครับ
ตอนนี้ยังยังไม่มี
นี่ฮะคือชาวบ้านที่ขึ้นไปเนี่ยก็ยังบอกตรงกันเลยบอกว่าคือตอนนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้วปราสาทพระวิหารมรดกโลกกลายเป็นที่ที่เหมือนกับก่อสร้างแล้วก็มีการตั้งฐานของทหารเขมรเนี่ยนะฮะล่าสุดคำถามก็คือแล้วสุดท้ายเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันเกิดการประทะกันอีกเราจะทำอะไรได้บ้างตรงปราสาทพระวิหารพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์นะครับผู้ชมฮะบอกว่ายืนยันคือท่านรังสีเนี่ยพูดหลายครั้งมากบอกตอนนี้เขาพระวิหารคือที่เก็บกองกำลังของเขมรแล้วใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งท่านพลเอกรังสีนะคะก็บอกว่าประเด็นเรื่องของ ฝั่งกัมพูชาเขาใช้เขาพระวิหารเป็นบังเกอร์ให้กับตัวเองนะคะแต่ท่านมองว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไรน่าห่วงถ้าวันใดวันหนึ่งปะทะขึ้นมาเราก็ควรถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอไว้เป็นหลักฐานเลยถ้าวันนั้นทหารเขมรยิงเข้ามาจากฝั่งเขาทหารไทยก็ควรจะต้องยิงกลับไปที่เขาพระวิหารทันทีเหมือนกันไม่ต้องลังเลเลยเพราะว่านี่เป็นกฎการปะทะเบื้องต้น
บังเกอร์ โอ้โห ก็เละ ก็เละนะฮะ
เออนั่นน่ะสิคะ
เออ เออ
ทำลายตัวปราสาทด้วยนะและถ้าฝ่ายกัมพูชาจะบอกว่าเขาพระวิหารคือมรดกโลกที่ห้ามทำลายเราก็อย่าลืมว่าเขมรนั่นแหละคือฝ่ายผิดเพราะพื้นที่อื่นไม่ตั้งเยอะแยะไปจงใจเลือกเขาพระวิหารเป็นที่ตั้งยุทโธปกรณ์เป็นฐานฐานทำไมพลเอกรังสีมองว่าพวกเขมรคงคิดว่าไทยไม่กล้ายิงใส่เขาพระวิหารเพราะฉะนั้นถ้าเขายิงเราก็ต้องยิงแล้วเรื่องนี้ยืนยันว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายผิดแน่นอนเพราะโบราณสถานคือมรดกโลกตั้งกองกำลังตรงนั้นได้ยังไงคะ
เขาวิหารก็เราก็บันทึกภาพไว้แล้วถ้าเมื่อวันหนึ่งถ้าเกิดการปะทะ เขาใช้อาวุธจากยิงเขาวิหารจากตัวเขาวิหารมาเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะยิงกลับเข้าไปในเขาพระวิหารได้วันนี้มันเป็นกฎการปะทะอยู่แล้วเพราะถ้าเราไม่กล้าทำเขาก็เท่าก็เท่ากับว่าให้เขายิงเราฝ่ายเดียวโดยเขาอ้างว่าเขาพระวิหารเนี่ยเป็นมรดกโลกแต่เขาเองเขาก็ทำผิดอ่ะ เพราะเขาที่อื่นมีตั้งต้องเยอะแยะทำไมเขาเขาถึงไปตั้งบนเขาวิหารเพราะเขาคิดว่าเราไม่กล้ายิงไงเพราะนั้นเราก็ต้องยิงถ้าเกิดเขายิงมาเมื่อไหร่ เราก็ต้องตอบโต้ไปที่เขายิงนั่นนั่นฝ่ายเราก็ตายอย่างเดียว เจ็บอย่างเดียวถูกไหมครับก็ไม่เป็นไรฮะถ้าเกิดเขาเริ่มยิงเริ่มยิงเราก่อนแล้วก็ยิงกลับเข้าไปในที่มันตั้งอาวุธมันน่ะที่เขาวิหาร เพราะเขาเป็นเริ่มเป็นคนเริ่มก่อนถูกไหมฮะแล้วก็ผิดอยู่แล้วโบราณสถานเป็นมรดกโลกนั้นเขาไปตั้งได้ไง
นี่เพียงแต่ว่าแหม แล้วเราจะหาคลิปได้ไงว่ามันยิงออกมาจากป้อมถูกป่ะคือเขมรมันก็ต้องแบบมีเล่ห์มีเหลี่ยมของมันเนี่ยนะฮะแต่เขาเข้าใจยุทธศาสตร์ทหารคือยิงมาก็ยิงใส่เอาง่ายๆ
ค่ะ
แต่เวลาจะไปตอบนานาชาติเนี่ยโอ้โหอันนี้เขมรแบบ คือท่านถึงบอกว่าบางทีมันเป็นเรียกว่ากฎการปะทะทหารจะเข้าใจกันถูกไหม
ค่ะ
แต่ว่าเอาละกลับมาศรีสะเกษวันนี้เห็นบอกว่าคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎรคุณรังสิมันต์โรม
ค่ะ
ยังอยู่ที่ศรีสะเกษและวันนี้เห็นบอกว่าไปดูเรื่องผลกระทบตามแนวชายแดนเนี่ยนะครับและก็อุปสรรคในการดำเนินการของหน่วยงานต่างๆเพื่อจะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนร่วมกับท่านผู้ว่าศรีสะเกษผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ผู้การจังหวัดศรีสะเกษและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเห็นบอกว่าการประชุมในวันนี้เองเนี่ยก็มีการสรุปเรื่องเกี่ยวกับแผนงานรวมถึงเรื่องการเยียวยาขณะที่ทางด้านสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษก็สรุปตัวข้อมูลที่น่าสนใจบอกว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลได้รับความเสียหายสามแห่งแล้วก็ได้ย้ายผู้ป่วยสีแดงเนี่ยนะครับบริเวณชายแดนมาอยู่ในตัวเมืองตามแผนคุณรังสิมันต์โรมบอกว่าเราต้องไม่มองมิติทหารแต่ตอนนี้เราต้องดูเรื่องช่วยประชาชนได้ทุกคนมีบทบาทฟันเฟืองที่อาจจะไม่เหมือนกันแต่มีจุดหมายปลายทางคือพี่น้องประชาชนคุณรังสิมันต์โรมขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือกันในพื้นที่แล้วก็เห็นบอกว่าเออหลายคนฝากมาว่า ห้าพัน ไม่พอเอออันนี้สำคัญมากใช่ไหมเพราะวันนี้คุณผู้ชมรู้ใช่ไหมเงินออกปุ๊บเยียวยาถอนหมดเลยเพราะก่อนหน้านี้เขาก็ลำบากมามากคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยบอกว่ารู้สึกชาวบ้านสะท้อน
อืม ค่ะใช่ค่ะ อืม
ห้าพัน ไม่พอไหนจะมีเรื่องค่าไฟใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกนะที่คุณรังสิมันต์โรมสะท้อน
ก็บอกว่าเรื่องของ ห้าพัน ไม่พอรวมถึงค่าไฟก็ยังไม่ได้รับชุดชรบรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเข้าใจว่ายังก็ไม่ได้เงินสิ่งเหล่านี้อยากให้คนไกลๆต่างๆที่ทำงานเขาเกิดความราบรื่นมากยิ่งขึ้นไม่ว่าเราจะไม่อยากเยียวยาแต่บางครั้งสถานการณ์มันไม่ได้เกิดบ่อยๆเพราะฉะนั้นต้องมีความชัดเจนในเรื่องนี้ที่ช่วยเหลือเยียวยาพวกเขาค่ะ
อืม นี่ เอออันนี้สำคัญมากเลยที่คุณรังสิมันต์โรมพูดอันนี้คือแทนใจชาวบ้านได้เลยไหนมีเสียงใช่ไหมในวงประชุมมีไหมเอ่ยขอขอฟังมีป่ะ
อืม ค่ะ
ความเดือดร้อนก็เช่นเดียวกันนะครับ เอ่อเมื่อวานเนี่ยมีหลายฝ่ายมีพี่น้องหลายคนเนาะก็ก็ ฝากมาเรียกว่าฝากมาทางพวกเราเนี่ยว่า ห้าพัน ไม่พอบ้างนะครับไปจนถึงในเรื่องของค่าไฟฟ้านะครับที่ เอ่อถ้าเป็นผมเข้าใจว่าถ้าเป็นมิเตอร์ประเภทสองหรือเปล่าที่เป็นถ้าเกิดเขาเป็นร้านทำเนี่ยนะครับ การได้รับชดเชยเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยก็ยังไม่ได้รับนะครับไปจนถึงชรบนะครับที่เข้าใจว่าเขายังไม่ได้รับเงินหรือเปล่านะครับเดี๋ยวอาจจะมีลงรายลงรายละเอียดกันอีกรอบหนึ่งนะครับเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่เราเองก็อยากจะ ทำให้กลไกต่างๆเนี่ยมันมันเกิดความ smooth มากยิ่งขึ้นผมค่อนข้างเชื่อว่าเรื่องการเยียวยาเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะไม่อยากเยียวยา แต่ว่าบางครั้งเนี่ยในสถานการณ์แบบนี้ผมเข้าใจว่ามัน มันมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆเนาะ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะ อาจต้องอาศัยนะครับการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระเบียบอะไรต่างๆที่มันต้องอาศัยความชัดเจนนะครับ
คืออันนี้สำคัญมากเพราะว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวเราอยู่แต่ละจังหวัดเนี่ยอันนี้เราเห็นใจเรื่อง
ค่ะ
ห้าพัน
อืม
มากนะคือยังไงก็ไม่พอหรอกถูกไหมครับแต่มันก็จะมีบางส่วนที่เขาเยียวยาเรื่องบ้านด้วยนะแต่ก็คุณผู้ชมรู้ใช่ไหมบางคนเนี่ยหยุดงานเดือนหนึ่งบางคนไปอยู่ศูนย์อพยพบางคนยังตกสำรวจอยู่เลยตอนที่เล่าในลุยหนึ่งเห็นบอกว่าหลังจากที่ประชุมเกษตรอ่ะขอตัดภาพมาด้านนอกหน่อยคุณรังสิมันต์โรมออกมาพูดเรื่องเยียวยาอีกรอบหนึ่งแล้วก็เห็นบอกว่าอาจจะต้องแก้เรื่องระเบียบให้มันมีความเหมาะสมคือมันต้องเร็วอะถูกไหมเมย์
ค่ะ ค่ะ
กี่วันแล้วตั้งแต่ปะทะอะ
โอ้โหตั้งแต่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดกรกฎาคมก็ตอนนี้สิงหากันยาสองเดือนกว่าแล้วค่ะสองเดือนจะครึ่งสองเดือนจะสามเดือนแล้ว
กี่วันแล้วอะ เออ ใช่ แล้วเขาไม่ได้ทำมาหากินถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเงินเนี่ยยังมีคนตกสำรวจด้วยนะฮะเพราะบางคนเนี่ยเขายังไม่รู้เรื่องเลยว่าจะต้องยังไงถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่แล้วเสร็จทุกคนแต่มีเสียงเรียกร้องว่าเงิน ห้าพัน ยังไม่เพียงพอถ้าเทียบกับความเสียหายจึงรับเรื่องนี้จะไปหารือกับรัฐบาลว่าจะดำเนินการเพิ่มเติมอย่างไรบ้างมองว่าอยากให้การเยียวยาครอบคลุมเพียงพอกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่เกิดแล้วต้องรับภาระดังนั้นจึงอยากให้เยียวยาประชาชนไม่ว่าจะเป็นค่าตกใจค่าทำขวัญเงินเยียวยา ห้าพัน เดี๋ยวนี้ข่าวถามบอกขยายได้ไหมคุณรังสิมันต์โรมบอกต้องแบ่งเป็นสองส่วนนโยบายเรื่องกรอบงบประมาณจากรัฐบาลก็ส่วนหนึ่งระเบียบต่างๆราชการที่ใช้ในปัจจุบันไม่ได้ถูกออกแบบมาในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ถูกออกแบบมาในสถานการณ์ปกติดังนั้นคงต้องไปปรับปรุงระเบียบไม่ใช่แค่ประชาชนทั่วไปทหารก็เจอปัญหาอย่างวันนี้ภูมะเขือถนนยังไม่เสร็จยังเป็นดินลูกรังเอ๊ะมีภาพภูมะเขือมาช่วยเปิดสักนิดหนึ่งสิที่คุณรังสิมันต์โรมไปใช่ป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็บอกหากฝนตกก็ยังเป็นโคลนทำให้การเดินทางไม่ง่ายแม้กระทั่งโฟร์วิลดังนั้นเรื่องถนนหนทางเรื่องน้ำอบจศรีสะเกษก็จะต้องไปพิจารณาว่าจะทำเดินการอย่างไรจะส่งน้ำขึ้นภูมะเขืออย่าลืมนะภูมะเขือเนี่ยเมื่อวานคุณรังสิมันต์ลงแกไป
ค่ะ
แล้วนักข่าวเราไปบ่อยมากคือขี้โคลนเละมากแล้ววันนี้น่าสนใจคือเรื่องน้ำน้ำยังไม่พอบนภูมะเขือเดี๋ยวลองเอาภาพภูมะเขือขึ้นมาสักนิดหนึ่งก็ได้นะฮะแล้วมันก็จะมีภาพที่พระก่อสร้างกำพงกำแพงอะไรต่างๆอ่ะทั้งหมดนี้ต้องครอบคลุมนี่ฮะ และวันนี้คุยอีกเรื่องหนึ่งสิบตุลาเลยเพราะสิบตุลาสระแก้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณรังสิมันต์โรมประเมินว่ายังไงสิบตุลา
ก็เป็นห่วงว่าสถานการณ์จะบานปลายไปสู่ความรุนแรงหรือไม่นะคะแล้วก็คุณโรมบอกว่าคาดหวังว่ากัมพูชาคงได้เห็นว่าสุดท้ายแล้วจะต้องกลับเข้าสู่การเจรจาไม่ว่าจะรบกันยังไงเพราะฉะนั้นมองว่าการเจรจากันเรื่องเงื่อนไขต่างๆเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ทั้งการถอนอาวุธเรื่องของสแกมเมอร์เรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแล้วก็ประชาชนที่รุกล้ำดินแดนข้อเสนอต่างๆเหล่านี้ควรได้รับการแก้ไขและมองว่าการโยนไปโยนมาคุยวงนี้ไม่ได้แล้วแล้วไปถามวงนั้นของกัมพูชาเป็นเรื่องของการยื้อเวลาของเขามากกว่าค่ะแล้วก็ขาดความจริงใจในการเจรจาทวิภาคีนะคะแต่ว่าทุกอย่างคุณโรมมองว่าทุกอย่างต้องกลับเข้าสู่การนั่งพูดคุยอย่างมีประสิทธิภาพทั้งเรื่องการแก้ไข call center ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลควรให้ความสำคัญด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนเรื่อง ห้าพัน บาทนะครับอาจจะยังไม่แล้วเสร็จกันทุกคนนะครับแต่ว่าก็มีเสียงเรียกร้องจากพี่น้องว่า ห้าพัน บาทมันไม่พอนะครับเมื่อเทียบกับความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงหรือว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงเหล่านี้เนี่ยนะครับทางผมเองเนี่ยก็รับเรื่องนะครับแล้วเดี๋ยวคงจะต้องมีการพูดคุยกับทางรัฐบาลเหมือนกันว่าจะดำเนินการต่อไปเพิ่มเติมอย่างไรได้บ้างนะครับแต่ว่าอย่างที่ได้เรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนไปว่าเราอยากให้การเยียวยาเนี่ยครอบคลุมจริงๆแล้วก็เพียงพอกับสถานการณ์ที่มันมันเกิดขึ้นจริงนะครับผมคิดว่าสถานการณ์นี้ไม่มีใครอยากให้มันเกิดแต่เมื่อเกิดแล้วทุกคนต้องรับภาระเนี่ยนะครับเราก็อยากจะให้การเยียวยาพี่น้องประชาชนนะครับหรืออาจจะเรียกว่าเป็นค่าตกใจก็ดีหรือหรือค่าทำขวัญก็ดีเนี่ยมันมันครอบคลุมจริงๆนะครับกับสิ่งที่มันเกิด
นี่อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ชาวบ้านต้องการที่สุดแล้วแหละสำหรับการลงพื้นที่ก็เข้าใจได้เลยว่าวันนี้เราเห็นปรากฏการณ์คนไปรอตู้
ค่ะ
เอ ที เอ็ม ตั้งแต่ตีหนึ่งมันคือความลำบากของประชาชนจริงๆเนี่ยนะฮะ